บอกหลายเทื่อแล้วว่าเฮ็ดอิหยังให้ พินิจพิจารณาแหน่ มันก็เป็นจังซั่นเด้
อุ้ยเจ้าก็แย่จมไม่ค่อยคักหลายแม้ว่าเห็นว่าก็ได้ ยาม
มันเป็นแต่จมบ่เจ้าว่า เสียดายว่าสั่น
ยามใดก็ยามนั่นเนาะ
เฮ็ดอิหยังนั่นบ่คิดเบิ่งคักๆซะก่อน เสียของบ่ล่ะเจ้าว่าบัดนี้
โอ้ย
เป็นอีหยังกันอีกโอ้ยเนาะ
เจ้าก็อย่าจมหลายเนาะ
โอ้ยกูกระสุนนี่พ่อเอามันคือได้ย่างมาบัดนี้
โอ้ยย่านรถติดตมก็เลยจอดไว้อยู่พุ่นน่ะข้างหน้าพุ่น
โอ้ยมึงเอารถมาไงจะรถไงมาให้หยังมึงบ่เบิ่งติฝนตก
กระทาอีพ่อนี่ฝ่าวมาให้
ห่วยก็มาตัวเนาะ บ่มาจังไดแม่มันคุบกูมาอยู่บับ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 อยู่จังซี่แหล้ว
บ่คุ้มจังไหนโอ้
เป็นอีหยังกันอีกหึ
ยมึงคือเบิ่งเอาโลดมอด
อืม
กูศูนย์นี่พ่อมึงกูศูนย์คักมื้อนี่
เมื่อคืนนี่ก็คือบ่ได้นอนอยู่เฮือนไปผิดกันยามใดอีก
กะย้อนบ่อยู่เฮือนนั่นล่ะ
โอ้ยบ่ผิดกันจังได เนาะบอกให้กูออกมาหน้าเนาะ
เนาะ เรามาอีหยังดอก
บอกให้กูมาหน้ากูก็เมาเนาะเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
กะย้อนเมาหั่นตัวคันบ่เมามันมาสิเสียของอยู่หน้านั่น
มันเป็นย้อนหยังเดี๋ยวนี้เว้าสู่ข่อยฟังดูแม่
โอ้ยมันเป็นไปแล้วก็จักเว้าบ่เซาเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ยมึงคืนเบิ่งเอาโลดมอด อันย้อนนกคุมมาละ
เอา นกขุมอีหยังอีก
มักหลายมักอันใต้นกคุมนั่น
โอ้ยกูก็ว่ามันสิมีหลายนี่ล่ะ
เอา มันก็บ่ดีบ่อีพ่อเรามาหาอยากหากินสู้ ลูกสู้เมียกินหั่นแหม
เออ
โอ้ยเว้าพื้นดีมันก็ดีอยู่ดอกอันหากินนั่น อันนี้อีหยังก่อนสิออกไปหน้ามึงก็เบิ่งดูจักเป็กแล้วจังออกไป
กินเหล้ากันบ่
กินเหล้าตัว
โอ้เจ้าก็โพดเนาะพ่อ
เฮ้ย กูก็จะเว้าหลายกูก็กินน้ำหมู่เนาะ หมู่ชวนกินก็กินกินมันก็บ่ได้เมาปานใดดอกนะเห็นว่าก็ได้
โอ้ยมันบ่ปานใดล่ะมันจังสิตาลายปานนั้น
เอาเป็นอีหยัง
มึงคืดเบิ่งเอาโลด เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนกขุมก็สิเห็นอีหลีหั่นล่ะ อืม
อืม
สิไปเอานกขุม
ก็แม่นอีหลีนั่นตัวเนาะ
มันเป็นหยังบาดนี่
ห่วยเพิ่นว่าเป็นฝูงพุ่นว่าซั่น
โอ้หลายปานนั้นบ่พ่อนกขุม
โอ้ย กูย่าง ไปเลยเห็นแตกหยาบๆเอาแหไปว่านไว้แล้วเนาะ
เอาอันนี้ได้บักหลายบ่แม่
โอ้ยหลายบ่หลายมึงก็เบิ่งหรอกว่ามันสิบกว่าโตพุ่นแล้ว
โอ้ยคักปานหนัง
อืม ยามมื้อเช้ากูละออกไปนะ
อืม
เพิ่นละว่าเฒ่า ข่อยอันมื้อคืนข่อยได้นกขุมบักหลายนึงว่าซั่น
เออ
เออเพิ่นก็สิเห็นอีหลีตัวนกขุมที่แรกก็ได้ ก็ย้านเอาบ่ได้
อืม
มันหลายหลายข่อยเอาแหไปว่านเอาเพิ่นว่า เออ อยู่ไสล่ะนก พุ่นอยู่ข่อยบ่ทันได้ไปเอาอยู่ว่าซั่น
โอ้ยเนาะ
บอกกูไปเบิ่ง กูก็ไปเบิ่งบาดนี่
นกขุมคือสิหลายเป็นหยังบ่
ห้วยจักหลายบ่หลายแหล้วเพิ่นเอาแหว่านครอบไว้
อืม
ว่านครอบไว้แล้วเพิ่นก็สิย้านมันออกตัวแหเพิ่นขาด
เอา
เพิ่นละเอาค้อนไปเมาะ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 ตัวนั้นตัวนี้มื้ออื่นเช้าจังสิไปเอาว่าซั่น
โอ้มันก็สิหลายเนาะเราก็สิเมาเนี่ยล่ะ
ก็เมานั่นล่ะจังว่ากูว่าอยู่นี่ ยามมื้อเช้าบอกกูไปเบิ่งกูออกไปหน้ากูก็ละไปเบิ่ง
อืม
เปิดแหขึ้นรถไก่น้อยกูตายเบิดอยู่ในแหนั่น
เฮ้ย
ไม่กูสูนจังได
เจ้าขาไก่น้อยอีแม่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยกูก็ว่าแม่นนกขุมเนาะ
ว้า
ย้อนตาลายย้อนเมาหั่นแหล้ว ไก่กูเทสิบ่ได้เนาะ สิบกว่าโตพุ่น
มีแต่ลูกมันหั่นบ่
โอ้ยลูกมันสติแม่มันก็อยู่นำกัน
เจ้าเนาะอีพ่อ กินหลายปานนั้นบ่จังเห็นอันไก่เป็นนกขุม
เฮ้ย มันก็บ่หลายละกูก็ว่าแม่นนกขุมเนาะกูก็เห็นแต่ลูกมันเนาะแล่นออกแล่นเข้าอยู่กูก็ว่าแม่นอีหยังเนาะมันแล่นเข้าส้นกองขี้เหงื่อเนาะกูว่าน่ะตีลงกองขี้เหงื่อมันก็ตายเบิดตัวเนาะ
มันบ่แม่นเที่ยหนึ่งเที่ยเดียวเด้หมอดพอมึงแต่สมัยสูน้อยๆคือกันก็ย้อนจังซี่ล่ะก็ว่านกคุมนี่ล่ะ
อิหยังอีก
จังซั่นล่ะ
เออ
กูก็ได้เฮ็ดไปขายไก่ก็ได้
เอา เอาไปขายอยู่ไสแม่
ห้วย ก็คิวรถเนาะสมัยตะกี้มีรถบัส ก็ย้อนเพิ่นไปว่านแหไว้จังซี่ล่ะว่านกคุม
อืม
ขามันตายแต่ยามมื้อคืนพุ่น
นี่เหรอ
ก็มากูก็ไล่ขามาคั่วปิ้งกูก็เอาไปขายล่ะ
เอาอันใดเอาไก่น้อยบ่ไปขาย
ทั้งไก่น้อยไก่ใหญ่นี่แหล้ว
เอ้ามันสิได้ขายอยู่บ่ล่ะ
ห้วย ยกขึ้นปิ้งไก่จ้าปิ้งไก่มันเป็นรถบัสเนาะ
อืม
ก็ได้ขายอยู่เด้อล่ะ
โอ้ ขายหลายปานใดบาทนี่แม่
ได้ขายไม่เดียวกันละ
ขายไม่เดียว
เออมันเน่าเนาะ
ได้ ได้เงินจักบาทไม่เดียวหั่น
ห้วย ได้เป็นพันผู้นี้
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิ้งไก่ขายไม่จักบาทคือสิได้เงินฮอดพัน
โอ้ยกูก็หัวการค้าเนาะ
หัวการค้าจังได๋เดี๋ยวนี้
รถ
อืม
รถบัสจอดเขาบ่ให้ขึ้นไปขายทั้งรถ
เออ
มันผู้โดยสารหลายแย่กันอืม
อืม
เขาก็ว่าอย่าขึ้นรถอันอย่าขึ้นไปทั้งรถด้วยแม่ขายได้อยู่อันหน้าต่างกูก็เด้ขึ้นผู้สิซื้อบัดอยู่ในในพุ่นบัดนี้
เอา
บัดนี้กูก็เด้ปิ้งไก่ให้สินกูก็สิขี่เพราะสินกูเออบัดนี้ปะเต้ใบพันให้กู
อืม
อ่า
กูก็บ่มีเงินทอนเนาะกูก็เลยว่าอันเดี๋ยวแม่สิไปหามาทอนให้เด้อ
อืม
เออกูกับ หัวการค้าเนาะกูก็ไปบ่มาง่ายแล้วใกล้รถสิออก กูก็บ่มีเงินทอนเนาะก็ไปเลยแล้วรถก็ได้
เฮ้ย อันเว้าอยู่นี่บ่ทอนเงินลูกค้าบ่
เอารถไปก่อนเนาะ
เออ
นี่ล่ะกูก็เห็นแม่มึงหัวดีเท่านั้นล่ะ ได้เงินพันมาขนาดอุ้ย จะแม่นคัก
เออแต่แม่นอยู่ล่ะตะกี้มันขายได้
อืม
เจ้าบ่ส่องเบิ่งบ่บ่แม่นมีกล้องวงจรปิดบ่ตะกี้
โอ้ยสมัยตะกี้มันมาสิมีกูเบิ่งอยู่มันมาสิมีกล้องมีเกิ่ง
ห่วย
โอ้ย กล้องมันก็หาก็มามีคู่มือนี่ล่ะ
เขาเจ้าสิบ่จำหน้าอีแม่ได้บ่ล่ะบาดนี้พ่อเอ้ย
ตะกี้มันสิมี โอ้ยกูบ่ให้แม่มึงไปเลยจักพุ่น
อืม
ไปเขาสิจำหน้าได้อีหลีเนี่ย
กูก็ได้เป็นแม่ค้ามือนั่นมือเดียวนั่นล่ะ
เออ งึดหลายมึงงึดบ่
ขายนกขุมขายไก่น้อยว่าติ
อืม
เฮ้ย
จังไหนจังอันเที่ยนั่นก็บทเรียนแล้วยังมาเฮ็ดอีกเที่ยสองอยู่
เอ้า
สิตายย้อนนกขุมนี่ล่ะพ่อมึง
เราเฮ็ดอีหยังอีกจังว่ามีเทื่อสอง
เอาก็มาวานไก่น้อยกูอีกนี่แหล้ว
เจ้ายังไปว่านอีกซั่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยก็วาดมือนั่นล่ะยังบ่แล้วอยู่จังซี่ล่ะจมให้จักกูเด้เดี๋ยวนี้ อันเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วไปก็ยังไข่เนี่ยอันนี้หลดบอกฮอดลูกฮอดเต้าให้มาหูจัก เฮ้ยกูโดนนายแม่มึงเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะจักสิว่าจั่งใดนำล่ะ
มันบ่มีเท่าเท่านี้เด้หมอดอันเลี้ยงนกขุมนี่มันยังมีอีก
นี่
ไปเฮ็ดอิหยังให้อีแม่เลาบ่พอใจอีกบาดนี้อีพ่อ
เฮ้ยกูก็ไปตัดเขาหั่นล่ะใส่กูไปตัดเขา
ไปเนาะ นั่น ยังจื้อได้อยู่เนาะ
ไม่จื้อได้ตัวเนาะ
มันเป็นอิหยังอีแม่
โอ้ยให้ไปนอนเลี้ยงงัวยามดำนาสิละ
เออ
เออว่าตัดแย่อันนั่นหลายเอาแต่เฟื่องมันกินไปหาเจียวหญ้าแม่งมันกินแน่
อืมอีพ่อเลาไปเกี่ยวหญ้าให้บ่บาดนี้
ห่วย เพิ่นก็สิเห็นอันเขาเป็นหญ้าซะตัวกูออกไปยามมื้อเช้าตัดเขากูจนจำเบิดเนาะ
อืม เฮ้ย
ย่านมันบ่ได้กินหลายเนาะหญ้างามกระดอ
มึงคิดเบิ่งเอาโลด เขากำลังงามๆนั่นตัดมาให้งัว มันบ่แม่นอันเที่ยนึงเที่ยเดียวเด้พอมึงนี่ย้อนเมา
มันโป่งขึ้นมาอีกบ่บาดนี้เขา
ห่วยมันสิปองบ่ตัดจนจำ
ปาดเนาะ ปานนั้นบ่พ่อ
ฉะนั้นแล้วกูก็ยอมตัวกูจนได้ยอมหาเงิน ซื้อข้าวกินตัวปีนั่น
เอ้ย
ธรรมดาพ่อมึง
โอ้ยโพดแล้วเนาะ ผู้หนึ่งละเอาเราเป็นใหญ่ ผู้หนึ่งละเอาจมเป็นใหญ่
เอามึงว่าอันใดดีสัตว์
แต่กูจมป่านนี้ก็ยังซ้ำนี่อยู่เนาะแค่กูบ่จมสิเอาจังไดพ่อมึงหั่น
คันกูบ่กินเหล้ากูก็อยากคันเดชนะ กินแล้วก็มาจมให้กูซะนะ
หือ
บ่ว่าผู้ใดแล้วกินเหล้ากูก็ฮู้จักอยู่ว่ามันเมา มันเมาแล้วไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังมันก็บ่เห็นหุ่งก็เกี่ยวยามมื้อแลงเนาะค่ำมาแล้ว ก็ย้านมันงัวควายบ่ได้กินก็ไปเกี่ยวจนจำ เดี๋ยวจำแล้วบาดนี้ก็ยามมื้อเช้ามา ตื่นลุกมากูไปเบิ่งหน่อยเว้ยกูเกี่ยวข้าวตัวนี้ ฟ้าวออกมาล่ะ แม่มึง
บ่แม่นผิดกันบักใหญ่พู้นบ่
บ่ว่าแล้ว กูบ่ผิดแล้วแต่แม่มึงผิด
ไว้ กูอันด่าบ่เป็นกูก็ได้ด่าเป็นเท่าซุมื้อนี่แหล้ว
ย้อนนั่นละย้อนเกี่ยวเข่าหั่นละ
อันที่อีแม่เลาจ่มเลาด่าเจ้านี่สาเหตุมาจากเจ้าเป็นเกี่ยวหญ้าให้งัวไปเกี่ยวข้าวเลาหั่นบ่
เออ ก็เริ่มบ่เป็นพร้อมอันดาจะพุ่นมาน่ะจนข้องคู่มือนี่ละ
เฮ้ย โอ้ยข่อยก็จักสิว่าจั่งใดนำซุเจ้าเนาะ
มึงบอกพ่อมึงพุ่นอย่ามาบอกกู
สั่นล่ะ
อันขี่รถมานำทางก็เถียงกันอยู่ว่าซั่น
อันนั้นมันเป็นความสุขของแม่มึงดอก ไปเว้าหลาย
โอ้
คันบ่ได้เถียงกันเนี่ยกินข้าวก็บ่อิ่มมื้อนั่น กินข้าวก็บ่แซ่บพร้อม ขึ้นเบิ่งเอาโลด โอ้ย กูก็จักคิดไปกินเหล้าไปเกี่ยวหญ้าเฮ็ดหยังบุ คันกูบ่เกี่ยวเขาแตะพุ่นหั่นแม่มึงนั่นเป็นคนปากกึกแล้วป่านนี้
บ่มีเท่านั้นดอกเท่าอันนี้มันหลายอย่างให้เจ้า กินละบ่ละเข้าหั่น
เฮ้ยก็ขี่รถมานำกันเนาะ ค่อยสิกินตอนใดเดี๋ยวนี้
ข้อยบ่ได้ถามเจ้าข้อยถามบักมอดมันเอาเข้าให้หมาแล้วบ่อยู่ในบ้านนั่น
เออ
เฮ้ย
จะสั่นล่ะ
บ่ได้ถามอีพ่อว่ากินข้าวไป
บ่แล้วกูก็ยังบอกอยู่ก่อนสิออกมานั่นเอาเข้าให้หมาแน่เด้อ มึงได้เอาให้มันละบ่
บ่แหล้ว
นั่น จังซั่นแล้ว
เหลือแต่ปิ้งไก่ให้แล้ว
เออนั่นละจงไว้ให้หมา
เอา
แล้วข่อยเด้สิกินหยัง
เอาเจ้ากับแจ้วกับลวกผัก
เฮ้อ
หมามันกินแจ่วบ่ได้เนาะ
เฮ้อ หมามันกินแจ่วบ่ได้
ก็แม่นตัว
ให้แต่หมาล่ะกินคนอย่าให้มันกิน
เอออีพ่อ ให้ข้อยถามแหน่ เวลาเจ้าผิดกันกับอีแม่นี่ เจ้าคือบ่ย่างอั่นหนีอีแม่ออกมาเจ้าไปยืนเฮ็ดหยังอยู่หั้น
นี่ หนีได้บ่ แต่หันหลังใส่ซื่อๆมันยังจับอะไรหันคืนมาฟังกูซะก่อน
อืม แต่ว่าเว้าไปเว้ามาข้อยก็แปลกอยู่เดะ เจ้าไปไสอีแม่เลารู้เบิดอีแม่เลามีของดีบ่ฮึพ่อ
ว้ายนี่แหละเนาะ กูสิหนีไปไสก็ ควักมือกูอยู่วับวับอยู่
ผู้ใดอีแม่นี่บ่ควัก
บ่กุมารทอง
เอ้า มันควักจั่งใดจั่งว่ามันควัก
ว้ายควักวับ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 อยู่นั่นแหล้ว
อันกุมารทองใส่ถ่านหั่น
เออ
ว้า
โอ้ไป
กะซันที่เอ็นอีแม่เลาฮู้ว่าเจ้าไปไสมาไสอั่น ก็สิบ่แม่นกุมารทองพายกระซิบนี่บ่
เออ โคตรเนาะ
เว้าไปอีกเนาะเจ้าเนาะ
ไปเสียพ่อมึงหั่น
อยู่ ไปไสกับไปบ่ได้แล้ว ย้อนอันเดียวนี่ล่ะ ฟักอยู่วับวับอยู่
เอาให้ข่อยถามจังซี่นะไปอันอีพ่อกับอีแม่นี่
อืม
ผิดกันเถียงกันอยู่ซุมื้อนี่ ยังอยากอยู่นำกันอีกอยู่บ่ชาติหน้านี่
โอ้ย มึงช่างไปถามหาชาติหน้าชาติเดียวมันก็เกินพ่อแล้ว
เออ
อืม
ทั้งสิไปฮอดชาติหน้าชาติไหนแท้
โอ้ เจ้าก็จะเว้าปานนั้นหลายเฒ่า เฮาก็อยู่มานำกันโดนแล้ว ก็ให้ข่อยไปนำนี่เป็นหยังเห็นว่าข่อยบ่ได้ไปวัดก็ได้
โอ้ยเศร้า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 
ชาติหน้าก็ได้ คันข่อยหนีจากเจ้า ข่อยสิไปอยู่นำไผผู้ใดก็ข่อยก็บ่รู้จักเนาะ
ขยายเขียวหั่นเด้
เอ้อ
เขียวใส่อีก
อุ๊ยพ่อขอโทษ
เขียวใส่
กูว่าแล้วบักอันนี้ก็ได้
อืม
เว้าไปเว้ามามันก็
อย่าให้กูหูที่หลังนะ
มันบ่มีหยังดอกเฒ่าเว้าแต่ซื่อมันหั้งเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นล่ะ
เอ้าเจ้าจำบ่ได้ซั่นบ่เดี๋ยวนี้
อืม
ก็ตอนเจ้าไปเฮ็ดงานหั่นเด้อีพ่อเลาป่วยแม่นบ่ล่ะ
เออ
มีอยู่ผู้เดียวแล้วมาส่งข้าวส่งน้ำอีพ่อหั่น
โอ้ย อีเขียวผู้สาวเก่านั่น
แม่น
ฟาดโท บัดไดแถมยังลอยมาคบกันอยู่ตัวนี้
โอ้ยเขามาก็มาส่งข้าวซื่อๆดอกเห็นว่าก็ได้
เอออย่าให้มันมันได้ข่าวว่าเลยก็ส่งเข่านะ
มื้อเจ้าบ่มาซื่อๆดอก เขาว่าได้กินข้าวบ่ บ่แล้วถ้าเมียเมียก็บ่มาส่งเอาเขาเอา ข่อยเขามีอยู่กินนำข่อยแหน่เนี่ย ส่ำนี้ซื่อๆว่าข่อยบ่มีข้าวกินข่อยถ้ากินนำเมียอยู่เมียเพิ่นบ่มาส่งหั้นเด้ซั่นเด็กน้อยซุนี้บัดเห็นแล้วว่าเขามาส่งข้าว โอ้ยเจ้าก็จะคิดไปหลายแหละแม่เห็นว่าก็ได้
เว้าเรื่องเจ้ากับอีแม่นี่บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อดอก
มันบ่จบบ่สิ้นล่ะ
วู้ไปก่อนดอก
คันอยู่จั่งซี้
นั่น มันจะไปใช้ละบักนี้
หาเฮ็ดแนวอยากแนวกินกินข้าวพุ่นตั่ว
ที่ไปกูก็อยากแล้วมาแต่โดนแล้วเออ เจ้านี่ก็อย่าเถียงข่อยคักหลายอย่าจมให้ข่อยคักหลายเห็นว่าก็ได้ผิดกะ เห็นว่าผิดจั่งซี้ก็ก็ย้อนกินเหล้าหั่นละเอาไปเอามาต่อไปนี่ข่อยก็สิบ่จมแหน่บ่เฮ็ดดอกอันไปว่านแหเอาไก่น่ะ
อุ้ยเจ้าจื้อไว้
อืม
จะไปเฮ็ดอีกจักเที่ย
บ่ เราก็ก็สิค่อยผ่อนค่อยงดไปนี่ล่ะ
มันงดได้คืออั่นปากเว้าแน่ ข้อยเห็นเจ้าเว้ามานี่จักเท่าใดเทื่อแล้ว
บัดยามข่อยอยากเด้ซั่นบ่ให้ข่อยกินแหน่บ่เห็นว่าก็ได้
อยากก็กินอยู่แต่ว่าอย่ากินจนว่าเมา
อ๋อ กูมาเหลือใจเด้ กูมาสูญแห้งเด้ เนาะ
เอา
เออ
เจ้าเป็นอีหยังพี่ไอ้
เออ นักเก็ต เฮ้ยเจ้ามาเป็นได้จงให้แทนข่อยเนี่ยนะเว้ย ข่อยสูญแห้งเนี่ยข่อยสิซ่อมเบิ่งกันแน่นี่ข่อยสิเว้าข่อยสิปาเล่ามือแรงนี่นะ
เอา
เออเจ้ามารถมานำข่อยไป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 บุข่อยสิเว้าเบิ่งกันนะ
เอา
เฮ้ยข้าสั่นข่อยสิเว้าบ่ได้
มันสิสอบจังไดพี่ไอ้มันคนละคนกัน
ว้ายคนละคนกันมารถมารถข่อยสิซ่อมข้าสั่นข่อยสิเว้าบ่ได้
เอา
มามา
คือว่าจังซานบัดที่นี่ไปไสเดี๋ยวนี้ เอาเจ้าเป็นอีหยังพี่ไอ้
มารถมารถ มาพี่มาพี่ข่อยสิเว้าอันนึงนี่ข่อยสูนแห้งปานนี้โอ้ยเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเอาหิมาหิมาหิมาเข้ามา มาพี่ ข่อยสิให้เจ้านี่ เป็นยายจงแทนข่อย
เอา
เจ้าบ่ต้องเว้าหยังเด้อ ข้าสั่นข่อยสิเว้าไปบ่ได้ข่อยสิซ้อมนี่
ซ่อมหยังพี่ไอ้
ซ้อมนี่ละข่อยสิเว้ากับยายจงบ่ได้ยายจง เจ้าเป็นยายจง มือนี่ละ ข่อยสิปาเจ้า
อืม
เออ เป็นหยังเจ้าคือบอกบ่ฟังเจ้เจ้าคือไปหาตั้งแต่บักพ้นเด้อ
โอ้
รถบ่ฮู้จักบ่บอกข่อยนี่เสียใจแห้ง
อืม
มื้อนี้ข่อยอยู่ซื่อๆบ่ได้แล้วข่อยสิปากันกับเจ้าแล้วมื้อนี้ข่อยสูนแห้งขนาดเลย
อืม
เจ้าฮู้บ่ว่าข่อยโทรไปหาไผวางหั่น ข่อยโทรไปหาบักพ้นบักพ้นมันว่าเจ้าไปหามัน
โอ้ย อืม
เฮ้ยเนาะ โอ้ย เอา โอ้ยขอโทษนะเกตข่อยสูนแห้ง
อุ้ย
ข่อยบ่ได้ตบดอก ข่อยสิซ่อมซื่อๆเฮ้ยเนาะ
สิซ่อมบ่เนี่ย ปาดพี่ไอ้เกิดแม่นรู้ใส่ข่อยตัวเนี่ย
ว้าย มันสูนเนาะเฮ็ดจังได๋ซะนะ
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย โอ้ย
ใจเย็นๆพี่ไอ้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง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 
โอ้ยมันจังซี่ล่ะ ข่อยสูนแห้งแห้งซะนี่เดี๋ยวนี้ข่อยบ่ไหวแล้วข่อยสิ
โอ้ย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 
เอาเอา โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอาพี่ไอ้อดเอาอดเอาใจเย็นๆมันเป็นจังไหนกว่าเดียวนี่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เจ้าโทรไปพี่ไอ้ว่าจังไหน
เฮ้ย ข่อยโทรไปหาบักพ้นนั่น
เออ
มันเว้าจังซี่นี่ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตายแล้วว่าแม่นโอ้ยอย่าดมยาหมองกับว่ามีอยู่แถวนี้บัดที่นี้เป็นจังไหนพี่ไอ้
มันว่า เอ้ยเจ้านี่ไปหามันอยู่พุ่น
ฮะ
อยู่เฮือนมันพุ่นอยู่ในวัดพุ่น
เมียมันนี่
เฮ้ยเนาะว่ามากข่อยละศูนย์เว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนาะ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยข่อยเริ่มเข้าข่อยศูนย์แห้งจะได้เดียวนี่โอ้
โอ้ยเนาะ
ยเนาะเจ้าเป็นนายจงแทนข่อยนี่ล่ะ ข้าสั้นข่อยนี่โอ้อดบ่ได้แล้ว
พี่ไอ้
ฮะ
คันเป็นยายจงเนี่ยแล้วบ่ได้จังสิดียายจงแล้วสิ เจ้าเสียวจังไหนกับข่อยนี่เหรอ เป่าออกมาเดี๋ยวนี้ป๋ากับป๋าเจ้าเสียวแบบไหนฮะ โอ้ข่อยไปหยังเจ้าหูจักอยู่บ่ เงือดไหลายคนไปบ้านไปบ้านคิดแต่อย่างเดียวคิดต่ำๆมันติเฮ้อเจ้าเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวข่อยป๋ากับป๋าเลยมือแรงนี่ล่ะ คุณพี่พี่ไอ้เอ้าข่อยตัวฮันเด
เอ้า
แกจงแล้วจังสิดีพี่ไอ้
ว่า
เออ
โอ้ โอ้
เจ้าลองเบิ่งเด้อกับเจ้าสิไปสู้กับยายข่อย
โอ้ยขันเจ้าบ่เว้าจังซี่ ข่อยละศูนย์อยู่ ขึ้นมาตึบๆเลยเจ้าคือเว้าคือได้จงเด้อเหรอ
เอ้ากับพี่น้องกันเนาะ
โอ้ยเนาะ หัวใจข่อยละหักคามคามลงโลด
เฮ้ยเจ้ากะข่อยก็แฮงตกใจก็เจ้า
โอ้ย โอ้ย กะยามันเถอะเนาะ
ใจเย็นๆพี่อ้ายเอ้ยเป็นอีหยังกะก็อยู่นำกันมาจนได้ลูกได้เต้าใหญ่แล้วก็ยังว่า
โอ้ย
เฮ้ยเจ้ากะ
นี่แล้วมันก็ยังไปหากันอยู่นี่ละ เออเจ้าหูจักบ่วังหนึ่งหั่น
โอ้ เออว่าจังไดพี่อ้าย
ข่อยโทรไปหาบักพ้นเนาะ
เออ
บักพ้นมันว่า เออ มันก็คือฮอดกันอยู่กับยายจงนั่น เออมื้อนี้มันก็ไปหามาหาอยู่ว่าซั่นมื้อเช้านี่
เออ
แล้วก็มื้อเช้านี่มันก็มาส่งเอื้อยเจ้า
อืม
แล้วบัดนี้กลับไปพุ่นแล้ว เอื้อยเจ้าละมามาส่งเขาข่อยอยู่หน้าพี่ข่อยละทากินอยู่นี่จังว่าข่อยศูนย์แห้งแล้ว
โอ้
อันบ่มาส่งเขาข่อยนี่ข่อยโทรไปถามบักพ้นมันว่ายายจงไปหามันอยู่หุ่น
เอาเจ้าสิไปเชื่ออีหยังอันไอ้พ้นนั่นน่ะเจ้าสิไปเชื่อเราเฮ็ดหยังเราก็อยู่แย่งให้อันพี่อ้ายน่ะเข้าใจผิดเอื้อยซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ยบ่แม่นดอกตั้งแต่บักมอดมันโทรหา มันก็ยังว่าอยู่วัดกับบักพ้น เว้ามาเลยกูละศูนย์มันเอาปลาคอใหญ่ไปให้บักพ้นนี่
อืม
เออเอาแต่หัวกับหางมาให้กู
เอา
เฮ้ยจะเป็นกูศูนย์คักเด้ เฮ้ย ไผเคยเฮ็ดจังซี่อยู่บ่เฮ้ย
เอาเอาหัวกับหางมาให้เจ้าเอาตัวไปให้อันไอ้พ้นบ่
เออมึงซะเว้าเดี๋ยวนี้ไล่ยายจง
เออ
เออ เฮ็ดจังไหนมาเฮ็ด ขาดน้ำใจกูนี่
เออ
เฮ้ย
แม่นบ่เดี๋ยวนี้พี่ไอ้
แม่นตัวเอา โอ้ขอโทษขอโทษ โอ้ย ข่อยลืมข้าวข่อยลืมข้าวจังซี่แล้วคันข่อยศูนย์ขึ้นมา
เออ โอ้ยเนาะ
เฮ้ย เอาไปเอามานี่เจ้าสิได้เก็บยอดข่อยเด้อนี่ โอ้ย
โอ้ยเนาะ
อยู่บ่ได้แล้วไปก่อน
ก็ย้าน
โอ้ย เฮ้ยเอาไปเอามาเลย หน้าสาวสิเจ็บแทน
ว้ายพี่ไอ้บ่แม่นเรา ไปทางเขาล่ะบ่หือเราคือเป็นจังซั่นเนาะบัดนี้ ตาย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 แล้วเขาเป็นห่วงพี่อ้ายเด้บัดนี้ เอ้า เอื้อยข้อยก็สิคักปานนั้นบ่ ไปหาไอ้พ้นอีหลีบ่ เราโทรไปหาอั่นไอ้พ้นอีหลีบ่พี่อ้ายแสงนี่หือ โอ้ จั่งใดก็ต้องถามเอื้อยเบิ่งเด้อมื้อแลงนี่ถามเลาเบิ่งคักๆโอ๊ะไปกันนะ